อนาคตของ barca iniesta ในร่าง pedri เดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรบาร์เซโลนาเปิดบทสัมภาษณ์บางส่วนถึงการค้นพบเพชรเม็ดงามกับนักเตะอย่าง pedri กองกลางมากพรสวรรค์ซึ่งตำนานอย่างอังเดรส iniesta ให้เหตุผลว่า pedri นั้นมีความคิดวิสัยทัศน์และความฉลาดในการจ่ายบอลโดย iniesta ถึงขั้นบอกให้เดโก้รีบเซ็นสัญญานักเตะรายนี้ให้เร็วที่สุดเพราะนี่คืออนาคตของทีมความจริงแล้วการย้ายมาบาร์เซโลนาของ pedri นั้นไม่ใช่สิ่งที่เราค้นพบเองแต่มันมาจากตำนานของเราคนหนึ่งอังเดรส iniesta ไงล่ะคืนนั้นผมได้รับโทรศัพท์จากเขา iniesta บอกกับผมว่าผมคิดว่าผมเจอนักเตะที่มีจิตวิญญาณของบาร์เซโลนาแล้วเขาอธิบายให้ผมฟังถึงวิธีที่ pedri เคลื่อนที่ในสนามวิสัยทัศน์ของเขาความฉลาดในการจ่ายบอลและความสามารถในการควบคุมบอลภายใต้ความกดดันทุกอย่างสะท้อนจิตวิญญาณของ barca ออกมาทางปลายเท้าของเขาผมเลยถามกลับไปว่านักเตะที่ทำให้ศิลปินอย่างนายหลงไหลคือใคร iniesta ตอบทันทีเด็กคนนี้ชื่อ pedri เขาเล่นอยู่กับ laspalmas นายต้องรีบเซ็นสัญญากับเขาให้เร็วที่สุดเขาคืออนาคตของทีมและที่สำคัญเขายังเด็กพอที่จะปรับตัวเข้ากับ barca ได้อย่างสมบูรณ์แบบและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเราติดตามดูเขาและพบว่าเขามีบางอย่างที่หาได้ยากในตัวเราติดต่อกับ laspalmas และดึงเขามาร่วมทีมวันนี้ pedri กลายเป็นเหมือน iniesta อีกคนในทีมของเราผมหวังว่าเขาจะก้าวไปสู่ระดับเดียวกับศิลปินของเราและประสบความสำเร็จเหมือนที่ iniesta เคยทำไว้เขาคือกำไรอันล้ำค่าของบาร์เซโลนา